สวัสดีครับวันนี้อยู่แอป Royal Casino นะครับในส่วนของ การสมัครเป็นตัวแทนนะครับ เราสามารถนำโค้ดของเราเนี่ยไปให้เพื่อนกรอกแล้วก็จะได้รับชิปนะครับก็เข้ามาในส่วนของกิจกรรมนะครับ อันนี้ ผมกรอกไปที่เรียบร้อยนะครับ มันจะขึ้นมาเป็นประมาณนี้นะมันจะมีลิงก์ข้างล่างนะครับ ในส่วนของโค้ดของผมก็ฝากไว้ด้วยครับ PMC1254878 นะครับเดี๋ยวจะ ทิ้งโค้ดไว้ด้านล่างด้วยนะครับ บางคนเนี่ยมาก่อนในส่วนของ item code ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้สำหรับโค้ดของมันจะมีกิจกรรมมาให้แล้วก็เราจะรับชิปนะครับ อันนี้คนละส่วนกันนะ เรากรอกเสร็จปุ๊บมันจะมีจดหมายมาให้นะครับ แล้วก็จะ รับชิป 100,000 ชิปนะครับ แล้วก็ มันจะมีให้ล็อกอินนะ กดเข้าไปตามลิงก์นี้นะครับ โอเค คลิกเข้าไปปุ๊บ มันจะเข้าไปในส่วนของลิงก์นะครับ นี่สำหรับใครที่ไม่มีจดหมายนะ บางทีลบจดหมายไปที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เข้ามาในส่วนของกิจกรรมเหมือนกันนะ คลิกลิงก์ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ ได้ทั้งสองอย่างเลย คลิกมาปุ๊บ มันก็ขึ้นมาหน้าเดิมนะครับ ในส่วนของตัวนี้เราสามารถล็อกอินได้นะครับ ระหว่าง Facebook แล้วก็ Line นะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เคย เป็นระบบตัวแทนนะ คือต้องใส่โค้ดแล้วมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ และถ้า บัญชีล็อกอินเนี่ย สมมติผมเข้าใน Line นะ ตัวนี้ผมมันผูกเรียบร้อยแล้วไง มันจะเข้าได้เลยนะครับ แต่ว่าคนที่ยังไม่เคยเข้า มันจะค้างอยู่สักพักหนึ่งนะ เหมือนมันโหลดอะ นี่ครับ เราสามารถนำ รหัสโปรโมชั่นของเราเนี่ยไปให้เพื่อนใส่ได้นะครับ ในส่วนของตัวนี้ถ้าเป็นเปิด ใน 3 เดือนแรกนะครับ เราจะให้เพื่อนแนะนำเนี่ย ไปให้เพื่อนใส่เนี่ย ถ้าขึ้นยอด Active เราจะได้ชิปทุกวันพุธนะครับ 190,000 ชิปนะ เฉพาะยอดที่เป็นคน Active นะก็คือเติม VIP 1 ขึ้นไปนะ เราถึงจะยอด Active นะครับ ในส่วนของที่ 2 ก็ เราสามารถ นำ User นะครับ เอาไปได้นะ ก็คือพวก ลิงก์ URL เนี่ย ให้เพื่อนๆเนี่ย กดเข้ามาสมัครได้เลยนะครับ มันตัวนี้มันจะกรอกให้เองอัตโนมัตินะ บางคนไม่มีในระบบกิจกรรมนะครับ คลิกเข้าไปเนี่ย แล้วคลิกยังไงก็ไม่มีที่ให้ใส่โค้ดนะครับ มันก็จะเป็นปัญหาตรงนี้คือมันใส่ให้เองนะครับ